จริง คือแบบนับถือคนที่กินได้เลยนะ เวลาเขาบอกว่าต้องกินโปรตีนให้ถึงอย่างน้อยๆ กินไข่ขาวให้ได้วันละ8ฟอง เฮ้ยทำยังไงว่ากินไข่ขาวให้ได้วันละ8ฟอง เอาไปยำก่อนแล้ว เอาไปทำผัดกะเพราก็แล้ว มันไม่ไหวอ่ะ มันเอียน กินโปรตีนให้ถึงวันหนึ่งที่แบบกินได้แบบง่ายๆอ่ะทำยังไงอ่ะมันยากจังเลย จนเนี่ยตัวนี้แหละค่ะที่เราคิดแล้วก็ทำออกมา มันเปิดโลกการกินโปรตีนอะกลายเป็นการกินโปรตีนง่ายเลย เพราะว่า1ซองเนี่ยให้ค่าโปรตีนเท่ากับการกินไข่ขาวถึง4ฟอง และอร่อยไง ที่สำคัญคือมันอร่อย อะไรก็ตามต่อให้มันมีประโยชน์ขนาดไหน ถ้าไม่อร่อยก็ไม่อยากกินใช่ไหมคะ เนี่ย1ซองเทียบเท่าการกินไข่ขาวถึง4ฟอง คือฟินมาก เป็นทางเลือกที่ดีสุดๆ มีรสองุ่น รสลิ้นจี่ แล้วก็รสเบอร์รี่ แล้วมี L-Carnitine นะทุกคน มี L-Carnitine 1ซองโปรตีน 13 กรัมมาจากถั่วพี แล้วก็อัลมอนด์นะคะ เป็นโปรตีนจากพืช เนี่ยเป็นทางเลือกที่เปิดโลกเลยจริงๆค่ะ ทุกคนลองซื้อไปกินนะคะ ลองซื้อไปกินดู ลองซื้อแค่กล่องเดียว แล้วจะรู้ว่า เฮ้ย มันอร่อย ไม่มีน้ำตาลด้วย เพราะตัวนี้เราใช้หล่อฮังก๊วยนะคะ